Solana เหรียญที่น่าจับตามองนะครับ เพราะปีที่แล้วเนี่ยเติบโตเป็นหลายสิบเด้งเลยนะครับ พร้อมทั้งมีคนมาบอกว่า Solana อาจจะเป็นวีซ่าแห่งโลกคริปโตก็ได้มันโอนได้เร็วมากๆเลยนะครับ นี่คือคำพูดของ Bank of America นะครับ อีกทางนักมวยชื่อดังอย่างเช่นคุณไมค์ไทสันเนี่ยครับก็ออกมาประกาศอีกด้วยว่าเขาเนี่ย all in ใน Solana ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมหลายคนถึงพูดถึง Solana กระหึ่มในช่วงนี้เลยนะครับ ผมมี research นะฮะเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐาน fundamental ต่างๆของ Solana ที่ทำไว้ประมาณ แปด เดือนที่แล้วในห้องเรียนนักลงทุนนะครับ วันนี้จะเอามาให้เพื่อนทุกคนเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับ ต้องบอกกันว่าอาจจะไม่ได้อัปเดตมากเพราะมันทำเมื่อ แปด เดือนที่แล้วเลยนะครับ แต่ด้วยความรู้พื้นฐานหรือข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาค่อนข้างครบถ้วนนะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเนี่ยต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
วันนี้จะมาพูดถึงตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือ Solana นั่นเองนะ ก็เป็นใน อี พี ของคริปโตนะครับที่จะมาเล่าถึงตัวคริปโตตัวโปรเจกต์เป็นรายตัวเลยที่แบบว่าทาง Delphi Research เนี่ยนะครับหรือ Research ที่จะไปซื้อตัวหลักแสนเนี่ยได้ทำการลงทุนนะครับผมจะมาเจาะลึกทีตัวให้คนสามารถไปทำการบ้านไปหาต่อได้นะครับ ขอพูดถึงคร่าวๆของทางตัว Delphi ก่อนนะครับที่เคยบอกว่าเฮ้ยจริงเขามองว่าทุก chain เนี่ยนะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับที่จะเติบโตได้นะหลายคนได้ยินเรื่องของ Ethereum ถูกไหมก็เป็น chain ตัวหนึ่งหลายคนได้ยินเรื่องของ Binance หรือว่า Polygon นะครับหรือว่า chain แปลกๆนานามากมายนะครับซึ่งทาง Delphi เนี่ยเขามองว่าทุก chain เนี่ยจะเติบโตได้หมดเลย และมีจุดแข็งมีกลุ่มลูกค้าของตัวเองด้วยซ้ำครับ ซึ่ง Solana เป็นตัวหนึ่งครับที่มี Ecosystem เนี่ยเริ่มที่จะมีโปรเจกต์ต่างๆ หลายอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาในนี้แล้วอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ และผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับถ้าเทียบกับทาง Binance เองหรือทางตัว Polygon เองเนี่ยนะครับอันนี้กำลังมาและมีข้อดีมีแบบว่า advantage หรือจุดได้เปรียบหลายๆอย่างจะไล่ฟังเป็นทีละตัวแล้วกันนะครับหากมองภาพรวมของ Solana เนี่ยครับมันเหมือนเป็น chain เป็นตัว layer หนึ่งนะครับ layer หนึ่งที่สามารถเอาแอปพลิเคชันมารันบน chain นี้ได้คล้ายๆกับทาง Ethereum หรือว่าเป็นแบบลักษณะที่คล้ายๆกัน Ethereum Binance อะไรก็ว่าได้นะครับซึ่งถามว่ามันมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรนะครับมันก็แก้ปัญหาเรื่องของตัวค่าแก๊สของ Ethereum นั่นแหละนะครับแต่คนก็รู้ว่าค่าแก๊สของ Ethereum เนี่ยมันแพงหูฉีกเลยถูกไหมฮะอะไรก็ไม่เท่าแก๊สแพงนะครับอย่างที่นายซีซีได้พูดเอาไว้นะครับ Ethereum เนี่ยมีข้อดีมากมายอย่างเช่นเรื่องของความ security นะครับเรื่องของ decentralized แต่ขาดความ scalability นะครับนั่นคือค่าแก๊สแพงแล้วก็โอนช้าถ่ายทำ transaction ช้านั่นเองนะครับซึ่งความจริงแล้ว Ethereum เนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหานี้มานานแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่า Layer สองจะออกมาประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ย แต่มันก็เลื่อนมาเป็นเดือน เจ็ด ปีนี้เนาะแต่ก็ไม่รู้มันจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับ ก็มันเหมือนเป็นแบบว่า Ethereum เหมือนเป็นเครื่องบินนะครับที่จะมาแก้ไขกลางอากาศเนี่ยการที่มัน decentralized มาการโหวตการทำอะไรเนี่ยมันจึงช้านะทำให้มีหลายโปรเจกต์เนี่ยที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของการ scalability ที่ Ethereum เนี่ยทำไม่เคยได้เลยนะครับ ก็ได้แก่พวก Polkadot Cardano หรือว่า Binance Smart Chain ที่เราเห็นในทุกวันนี้ก็ตามครับถ้าถามว่าจุดเด่นของ Solana มันคืออะไรนะครับ ก็เขาเนี่ยครับเคลมว่าเขาเป็นตัวที่ scalability ได้สูงที่สุด หรือว่าเป็นตัวที่แบบค่าแก๊สถูกและโอนได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งจุดแข็งที่ผมเห็นนั้นนั่นคือตัว transaction per sec นะครับ ก็ตัวนี้ครับ ที พี เอส เนี่ยนะครับ Ethereum สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับ เช่นตัว Avalanche หรือ Cosmos หรือ Polkadot หรือบาง Binance เองเนี่ยก็มากกว่า Ethereum ทั้งนั้นแหละนะครับ แต่เทียบกันจริงๆนะ เฮ้ย Solana ห้าหมื่นอ่ะเรียกว่าทิ้งเบอร์ สอง ประมาณ สิบ เท่าเลยครับ พอตัว ที พี เอส ของเขาเนี่ยนะครับมันสูงมากแล้วเนี่ยทำให้ระยะเวลาการโอนอะไรเงี้ยทำ transaction ก็ต่ำมากอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่เร็วที่สุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วินาทีนะครับ แต่เทียบ Ethereum เนี่ยอยู่ที่ ห้า นาทีเลยครับ ส่วนค่า fee นะครับต่อหนึ่ง transaction เนี่ยก็เรียกว่าถูกมากๆคือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ก็เรียกว่าเกือบจะแบบฟรีไปเลยนะครับสำหรับ Ethereum เนี่ย สี่ถึงสี่สิบ เหรียญต่อหนึ่ง transaction เลยครับ ก็เรียกว่าทำ transaction ทีนี่นักขุดรวยกันเป็นแถวเลยครับ หลายคนก็ตั้งคำถามว่า เอ้า แล้วตรงนี้เนี่ยตัว validator หรือการกระจาย node เนี่ย เฮ้ย มันกระจายได้เยอะหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าดูดูจริงๆนะ การกระจาย node การกระจายตัวหรือความเป็น decentralized เนี่ยนะครับ ทางด้าน Solana เนี่ยนะครับอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบห้า node นะครับ ก็ก็ไม่ใช่ตัวที่สูงที่สุดนะ แต่ก็ถือว่าศูนย์สูสีกับตัว Avalanche นะครับที่แบบอยู่ที่ แปดร้อย node นะครับ แต่ว่าก็ถ้าเจอของ Ethereum เนี่ยครับอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสาม ถือว่ามากที่สุดเลยนะครับจะเห็นภาพว่าถึงแม้ถ้าเทียบกันในตัวของการกระจายอำนาจหรือ Decentralized เนี่ย Ethereum ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ดีโดยที่ไม่มีคู่แข่งเบอร์ สอง ที่มาเทียบข้างติดเลยนะครับ แล้วถ้าบอกว่าแย่สุดคือตัวไหนก็คือของ Binance เองมีแค่ ยี่สิบเอ็ด node เท่านั้นเองครับ และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่เป็นไม้ตายของ Solana ตัวหนึ่งเลยก็คือว่า ยู เอส ดี ซี และ ยู เอส ดี ที Support นะครับก็คือ yes ทั้งคู่นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัว ยู เอส ดี ซี กับ ยู เอส ดี ที เนี่ยเป็น stablecoin ที่เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับเป็นอันดับ top ของโลกเลยที่อยู่ใน chain ของ Ethereum นะครับแต่ว่าเฮ้ย ตัวที่อยู่ chain Ethereum เนี่ยสามารถใช้ใน Solana ได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปย้าย chain ทำการ wrap อะไรเลยครับ ซึ่งถ้าหากมองภาพรวมๆแล้วมองถึงจุดแข็งของ Solana นะครับนั่นคือความ scalability คือแบบค่า fee ถูกแบบศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ตัว transaction per sec เนี่ยได้ถึง ห้าหมื่นนะครับมากกว่าเบอร์ สอง ถึง สิบ เท่าเลยแปลว่าเขามีความโดดเด่นเรื่อง scalability ที่สุดแล้วในระดับทุก chain นะครับและยังมีการกระจายอำนาจประมาณหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ดีเท่า Ethereum นะ Ethereum เนี่ยหกพันเลยนะอันนี้มันมันหกร้อยก็ถือไม่ดีที่สุด แต่ว่าก็พอรับได้เมื่อเทียบกับ Binance มีแค่ ยี่สิบเอ็ด node เนี่ยชัดเจนเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ย Solana เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาทำเพื่อว่าจะฆ่า Ethereum โดยตรงนะ เพราะว่าเขามีการใช้เหรียญที่อยู่ใน chain Ethereum เช่น ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที เนี่ยมาใช้ร่วมกันได้ด้วยครับและพอมาเปรียบเทียบถึงค่า fee เนี่ยนะครับจะเห็นว่า Solana เนี่ยกินขาดนะนี่คือ average transaction fee นะครับดูดิครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ถูกกว่าทุกตัวเลยนะครับ ตัว Ethereum เนี่ยนะครับแทงทะลุกราฟไปเรียบร้อยครับคือว่าแพงมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ทำเอาฮาหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลายคนก็มีคำถามว่า เอ้าแล้วแล้วมันทำให้มันถูกได้ยังไงนะ Solana เนี่ยมันมีความเจ๋งอะไรหรือนวัตกรรมอะไรนะครับ สิ่งที่เป็นจุดแข็งนะคือมี แปด core technology นะแต่ผมอาจจะไม่ได้ลงทุกตัวนะ เพราะว่าตายกันก่อนนะครับ แต่ถ้ามีตัวที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าคือตัวนี้ครับนั่นคือ Proof of History นะครับหากแปลเป็นไทยก็คือการพิสูจน์นะครับผ่านเรื่องของประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับแปลแล้วงงผมขอเรียก Proof of History ดีกว่านะครับอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยพวกบล็อกเชนเนี่ยในการทำ consensus หรือการ confirm ธุรกรรมเนี่ยครับมันต้องมีเรื่องของเวลามาเกี่ยวว่าใครเนี่ยทำในเวลาไหนนะครับต้องการดึงเวลาจากข้อมูลภายนอกหรือเรียกว่า Oracle นะครับ Oracle เนี่ยมันคือเป็นเหมือนบริษัทที่ขายข้อมูลถูกไหมเอาข้อมูลภายนอกมา input เข้าไปอย่างเงี้ยถ้าบริษัทที่ส่งข้อมูลมาเนี่ยมันผิดมันมันมันไม่ได้เรื่องมันเจ๊งเนี่ยทำให้ chain อาจจะมีปัญหาด้วยการรับข้อมูลมีปัญหาด้วยถูกไหมอันเนี้ยต้องเอา Oracle จากข้างนอกมาเพื่อจะให้ดูมันตรงมากแค่ไหนนะครับต้องหาค่าเฉลี่ยหลายๆที่ออกมาเพื่อให้ค่าเฉลี่ยมันตรงที่สุดนะไม่มั่วนะครับเมื่อเรารู้เวลาทั้งหมดแล้วนะครับก็ต้องส่งต่อไปให้ node ทุกตัวทำการยอมรับเพื่อจะดูว่าจะ confirm transaction หรือว่าจะ validate ตัวไหนก่อนเห็นภาพไหมครับซึ่งมันเป็นรูปแบบการที่เอาข้อมูลจากภายนอกอย่าง Oracle จากหลายๆที่เนี่ยมาทำการ confirm มาทำการบอก node ต่อ node เนี่ยครับให้มันเกิดความที่เรียกว่าช้าใช้เวลานานหรือว่าแพงนั่นเองนะครับและซึ่งตัว Proof of History ของ Solana เนี่ยนะครับก็เป็นการใช้นาฬิกากลางของทางระบบนะครับทำให้ไม่จำเป็นต้องไปดึงข้อมูลดึง Oracle จากภายข้างนอกมาทำให้การทำ transaction เนี่ยมันเร็วขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับด้วยกระบวนการนี้ทำให้ node แต่ละ node เนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่าใครมาก่อนมาหลังโดยที่ไม่ต้อง feed ข้อมูลถูกไหมมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันได้เร็วขึ้นแล้วก็ต้นทุนถูกมาก แล้วก็สามารถทำ transaction ได้เยอะมากต่อ หนึ่ง นาที หนึ่ง วินาทีนะครับมันทำให้เกิดรูปนี้ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือจำนวน ที พี เอส เนี่ย transaction per sec เนี่ยสูงที่สุดเลยนะครับ ราคาถูกที่สุดด้วยนะครับ แล้วก็ส่งได้เร็วที่สุดด้วยนะครับ ซึ่งหลายคนก็มีคำถามว่าเฮ้ยมันจะมาแซง Ethereum หรือเปล่า มันจะมาฆ่า Ethereum เป็น Ethereum Killer เหมือนที่หลายคนบอกหรือเปล่านะครับ เอาจริงเนี่ยเอาเท่าที่ดูเนี่ย Solana เนี่ยไม่ได้ทำตัวเองมาเพื่อที่จะแข่งหรือโจโจมตีหรือแบบเป็นคู่แข่งของ Ethereum เลยนะครับ ถ้าหากเราได้ไปดูเรื่องของสามเหลี่ยม blockchain trilemma เนี่ยนะคุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยปกติเนี่ยไอตัว layer วันเนี่ยนะครับมันไม่มีทางได้ไอ้สามสิ่งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เช่นความ decentralized ความ scalability นะครับแล้วก็ความ security เนี่ยซึ่ง Ethereum เนี่ยเขาเน้นตัว security กับ decentralized เห็นภาพใช่ไหมครับ แต่ Solana เนี่ยนะครับเข้ามาแปลกครับ เข้ามาเป็นตัว scalability เลยนะครับกับ security แทนครับ เพราะว่าถ้าหากดูจากชาร์ตที่ผมให้ดูข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเลยครับที่จะมีความแบบกระจายอำนาจเท่ากับ Ethereum อยู่ที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสาม validators นะครับหรือว่าผู้เอ่อทำธุรกรรม confirm ยืนยันมีกว่า หกพัน node เนี่ยนะครับมันมันต่างจากอันอื่นแบบ สิบ เท่าไปเลยครับ ต่อให้มีคนจะพยายามทำให้มัน decentralized มากก็เถอะ แต่ว่ามันก็สู้ไม่ได้เลยครับ ซึ่งหากมองจริงๆนะ Ethereum เนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องของ scalability ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ซึ่งมีความพยายามจะทำไหมก็ใช่ แต่ว่าหัวใจของเขาจริงๆเนี่ยคือความ decentralized นะครับเราต้องยอมรับว่าเออในมุมของคนที่ลงทุนหรือกล้าที่จะฝากเงินเนี่ยก็อาจจะอยากฝากเงินใน chain ที่แบบมีความ decentralized มันก็บ่งบอกถึงการแบบกระจายอำนาจที่แบบโจมตีไม่ได้อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าจะแข่งเรื่อง decentralized ไม่มีใครแข่งได้เลย ไม่ว่าเป็น chain ไหนก็ตามนั้น ตัวของ Solana เนี่ยจะเป็นเน้นเรื่องของ scalability หรือทำให้มันเร็วที่สุดถูกที่สุดแทนนะครับซึ่งทาง DeFi เนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าทาง Solana เนี่ยนะครับได้ทำตัวชื่อว่า Wormhole นะครับที่เป็น Solana กับ Ethereum Bridge หรือว่าเป็นตัว Cross Chain ที่เชื่อมโยงกันระหว่างสอง chain ครับซึ่งหากมองในภาพนี้คุณจะเห็นนะครับว่าจริง Solana เนี่ยไม่อยากจะเป็นคู่แข่งของ Ethereum อะไรทั้งนั้น แต่ว่าจะทำงานร่วมกันมี bridge หรือมีสะพานที่ทำร่วมกันนะครับและตัวของ ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับหรือ stablecoin ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับแล้วก็ ยู เอส ดี ซี เนี่ย stablecoin อีกตัวนึงเนี่ยก็สามารถใช้ในสอง chain นี้ได้รองรับทั้งสอง chain เลยหมายความว่าเฮ้ยการมาของ Solana เขาตั้งใจอยู่แล้วว่าเป็นเหมือนเป็น chain chain คู่ขนาน chain เชื่อม Ethereum แล้วก็มาใช้งานร่วมกันถ้าจะแบบ scalability แบบ scale สุดๆไปเลยเนี่ยนะครับก็มา Solana แต่จะมาเก็บรักษาแบบว่า total value lock ก็จะไปที่ Ethereum แทนในประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเรามาดู tokenomics ของตัวเหรียญ SOL มากนะครับ Solana เนี่ยก็คือมีเหรียญชื่อว่าเหรียญ SOL เป็น native token นะครับ ตอนที่มันเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยมี supply ที่ Genesis Block นะครับในการที่มันเกิดมาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย ล้าน SOL นั่นเองนะครับ ซึ่งบล็อกเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็เกิดในเดือน March นะครับมีนาคมวันที่ สิบหก ในปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่แล้วเองครับ ก็เรียกว่าเพิ่งเกิดเลยนะครับ chain เนี่ยฮะซึ่งตัว consensus ของผู้ถือเหรียญเนี่ยนะครับก็คือเป็น proof of stake นั่นเองเนาะนั้นไอตัวเหรียญที่ออกมาค่าเนี่ยครับก็สามารถเป็น stake แล้วก็ทำเป็นผู้ validator นะครับคนที่ยืนยันทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้เงินนะครับจากการ stake ไปก็เหมือนแบบเอามา stake แล้วได้ปันผลอะไรประมาณนี้นั้นเนี่ยก็จะมีเหรียญ SOL ใหม่ๆ เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆนะครับก็แปลว่าจริงเนี่ยเหรียญเนี่ยจาก ห้าร้อย ล้านเนี่ยนะครับห้าล้าน SOL เนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ให้เป็นรางวัลของผู้ที่มาเอาเหรียญมา stake เอาไว้ที่มายืนยันธุรกรรมนั่นเองนะครับซึ่ง staking reward เนี่ยหรือว่ารางวัลที่ให้คนมา stake เนี่ยนะครับปีแรกนะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วปีต่อๆมาเนี่ยปีที่สองเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะลดปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก แปดเปอร์เซ็นต์ก็เหลือมัน เจ็ด กว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับและจะลดต่ำสุดเนี่ยจนเหลือปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์และคงที่ไปตลอดในปีที่ สิบ นะครับซึ่งจะเห็นว่าปีแรกๆเนี่ยก็จะมีการแบบเออโอเคปล่อยมาเยอะหน่อยใช่ไหม stake เยอะหน่อยแต่ว่าปีหลังเนี่ยค่อยๆลดการปล่อยออกมา supply ก็ค่อยๆออกมาน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปนะครับหากดูจากกราฟก็จะประมาณนี้ครับปีแรกเนี่ยนะอาจจะได้เติบโตสูงหน่อยนะซึ่งประมาณปีนี้นี่แหละเออปีนี้แหละอาจจะเริ่มหมดแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์นี้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งครับอืมช่วงช่วงแรกเนี่ยถ้าใครที่แบบว่าสนใจเนี่ยเอา Solana ไป stake ก็ได้ Solana มาเรื่อยๆเนาะแต่ตอนหลังเนี่ยมันจะหายากขึ้นและมีโน้มที่ราคาสูงขึ้นนั่นเองครับหลายคนก็บอกว่าถ้ามันโตมาทุกปีแบบนี้เนี่ยมีความเป็น inflation เนี่ยเออมีเหรียญใหม่มาทุกปีเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเก็บไม่น่าจะรักษาสิครับเพราะว่าถ้าเหรียญมันโตขึ้นก็ต่างจากดอลลาร์แล้วถูกไหมครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่หลายคนถกเถียงกันในตัวของ Ethereum นะเพราะ Ethereum เนี่ยก็ไม่มีการ burn ไม่มีการแบบทำ tokenomics ทำให้มันแบบมีความขาดแคลน scarcity เนาะทำให้หลายคนก็มีข้อสงสัยข้อพิจารณานะครับแต่สิ่งที่ Solana มีนั่นคือการ burn นั่นเองนะครับโดยที่ว่าทุกครั้งทำทำธุรกรรมเนี่ยนะครับเขาจะมีแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไป burn ทิ้งเลยนะครับอีกครึ่งหนึ่งเป็น reward ให้กับคนที่เอามา stake มายืนยันธุรกรรมนะครับแปลว่าเฮ้ยมันจะถูก burn ครึ่งหนึ่งแล้วก็ ให้ reward คนครึ่งหนึ่งนะ อันนี้จะต่างจาก Ethereum นะ Ethereum เนี่ยนะครับ คนที่ได้รับ reward เนี่ยนั่นคือคนที่ขุดหรือว่า miner เลยไม่มีการ burn ทิ้งเลยนะครับเพราะว่า miner เนี่ยโคตรรวยเลยนะครับทั้งอีตอนนี้เนี่ยค่าแก๊สแพงมาก miner ก็รวยไปตามๆกันเลยครับ ดังนั้นเนี่ย supply ที่แท้จริงของตัว Solana เนี่ยครับนั่นคือไอตัว ห้าร้อย ล้านเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็บวก reward ที่เป็น inflation rate นะแล้วก็ลบด้วยอัตราการ burn ถูกไหมครับทำให้มันก็จะเกิดความ scarcity ได้นะครับ ซึ่งความจริงน่าตกใจก็คือว่าถ้าผ่านมาตามกราฟเนี่ยนะครับ total supply เนี่ยนะครับหนึ่งปีเนี่ยมันควรจะมีประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ถูกไหมเพราะมันมีเรื่องของ inflation rate ถูกไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันกลับมีเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านโซเองครับ เฮ้ย อันนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าอย่างนี้ครับ Solana เนี่ยนะครับ มันเริ่มต้นด้วย ห้าร้อย ล้านโซถูกไหมฮะ แล้วก็มี inflation rate ก็คือมีการออกมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ในปีแรกอะไรเงี้ย ความจริงมันควรจะต้องประมาณ ห้าร้อย ล้านกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านถูกไหม แต่ความจริงแล้วเนี่ยครับ supply จากโซเนี่ยมีเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านเอง หมายความว่าอะไรครับ มันถูก burn ไปจนมันลดลงนั่นเองครับซึ่งนี่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเลยนะ เพราะว่านี่เป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งเปิดปีที่แล้วเองเนี่ย แล้วมันอัตรา burn rate เนี่ยทำให้ตัวเหรียญที่มีมันลดไปน้อยลงเนี่ยนะครับทั้งที่แบบโปรเจกต์อะไรเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะมานะ มันเพิ่งทำเสร็จไปไม่นานเนี่ย แต่ถ้าโปรเจกต์ทุกอย่างมันมาเนี่ยมีการ burn rate ที่เร็วขึ้นเนี่ย ผมว่าความขาดแคลนมันจะเห็นชัดยิ่งขึ้นเลยนะครับ หากมองเรื่องของโอกาสก่อนนะว่าทอ Solana มีโอกาสอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ชัดเจนนะ ความ scalability เนี่ยเมื่อเทียบกับทุก chain แล้วเนี่ยไม่มี chain ไหนเทียบเคียง Solana ได้เลยนะครับ scalability สูงที่สุดจริงๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันก็จะถูกที่สุดด้วย ผมนึกถึงภาพตอนที่ Polygon มาใหม่ๆใน chain Ethereum เนี่ยนะครับแล้วมันก็ Polygon แบบเออเหมือน Ethereum แต่ถูกกว่า แล้วก็เร็วกว่ามันเป็น scalability ของ Ethereum เนี่ยนะครับมันก็มีคนที่เอาเงินไปลงอย่างมหาศาลเลยนะครับแต่คนถามว่าเอ้าทำไม Solana มันยังไม่บูมเหมือน Polygon ล่ะไม่มีตัวแอปไปลงล่ะ ซึ่งจริงๆมีเหตุผลเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังข้างล่างนะครับ แต่สิ่งที่เห็นอันนึงก็คือว่าทาง Solana เนี่ยมีความที่แบบเชื่อมกับ Ethereum เนาะมันคล้ายๆกับ Polygon เหมือนกันที่แบบรองรับพวกเหรียญอยู่ใน chain Ethereum ด้วยนะครับ เช่น ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที เช่นกันครับ แล้วถ้าดูตัว current transaction per sec หรือ ที พี เอส นะครับอยู่ที่แค่ สามพันห้าร้อย เองครับ ซึ่งจำได้ไหมว่าสเกลได้ถึง ห้าหมื่น ที พี เอส เลยนะครับ สามพันห้าร้อย เต็ม ห้าหมื่น ซึ่งเนี่ยอยากให้คนสังเกตนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยใน chain Ethereum เองหรือ Binance เองเนี่ยก็มีความที่แออัดเกิดขึ้นแล้วนะ อย่างเช่นที่เราดูว่าตัว Binance เนี่ยมันก็สามารถทำได้เยอะขึ้นกว่า Ethereum ต้องเยอะถูกไหมครับ เพราะว่า Ethereum ทำตัว ที พี เอส ได้แค่ สิบห้า ถูกไหมแต่ Binance ได้ถึง หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ แต่ Binance ตอนนี้หลายคนใช้ก็รู้สึกทำไมฮะ เออค้างๆติดๆขัดๆต้องเพิ่มค่าแก๊สต้องอัดแก๊สถูกไหมมันแสดงถึงธุรกรรมที่ค่อนข้างหนาแน่นแล้วนะครับ แต่ทาง Solana เนี่ยนะครับโอ้โหยังไปได้ไกลมหาศาลถึง ห้าพัน ไอ้ ห้าหมื่น เลยครับโอกาสตัวที่สองนะครับนั่นคือเรื่องของโปรเจกต์ใน Solana เนี่ยครับเริ่มที่จะเติบโตขึ้นนะครับโดยเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีกว่า ส สองร้อยห้าสิบ โปรเจกต์ที่มารันบน Solana แล้วนะถ้าเป็นพวก stable coin พวก DeFi ต่างๆ ก็เริ่มมากันแล้วครับ มีทั้ง wallet แอปพลิเคชันแล้วก็พวก DeFi ข้างล่างเนี่ยนะครับเราก็สามารถหาตัวฟาร์มเอ่อ pool ฟาร์มได้เหมือนใน Binance Smart Chain เลยนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนนี่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วเอาเหรียญ Solana เนี่ยไปฟาร์มในนั้นได้ด้วยครับ ซึ่งโปรเจกต์ที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นมากๆก็มี สอง ตัวนะครับ คือตัว Serum อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวเอ่อ Raydium เนี่ยนะครับ เพราะผมเห็นว่าตัว Serum เนี่ยเป็นเหรียญที่ทางตัว Delphi Research เนี่ยไปถือไอ้พอร์ตที่มันหลักแสนล้านอ่ะมันถือ Serum ประมาณ สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ ถือตัวตัวแบบตัวเอ่อตัวแยกเลยอะไม่เข้าฟาร์มนะสองร้อยเหรียญในเซรั่มเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับ มันคือ DeFi ตัวแรกนะครับ เป็น pool ตัวแรกอะของตัว Solana เลยครับ เอาจริงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ลูกของ chain Solana ก็ได้ ก็คือเหมือนเอ่อ Binance Smart Chain แล้วก็มี Pancake อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวเหมือน Pancake ในตัว Solana เลยครับ ซึ่งตัว Serum เนี่ยมันก็เป็น Exchange นะครับที่แบบมีตั้งรับซื้อรับขายทำ swap อะไรเงี้ยคล้ายๆกับตัว Warden นั่นแหละนะครับ แต่นี่ก็ตั้งรับซื้อรับขายได้เนาะ แล้วก็มี volume trade ที่ยังเพิ่งเริ่มต้นนะที่ผมไม่รู้ว่าผมหาถูกหรือเปล่านะครับ total liquidity ประมาณแค่ ยี่สิบหก ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ตัว volume เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสามล้านแปดนะครับต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะอันนี้บางวันไม่รู้มันขึ้นไป ร้อยเก้าสิบแปด ล้าน ไม่รู้มันคิดถูกหรือเปล่านะครับ แต่วันอื่นมันก็แค่ประมาณแค่ล้านเหรียญท่านเองนะครับแปลว่า volume เนี่ยยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเริ่มที่จะเติบโตอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ซึ่งราคาเหรียญของเซรั่มเนี่ยนะครับก็ก็กำลังร่วงเลยนะสำหรับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะ ลองไปศึกษาดูก็ได้นะครับว่าเซรั่มเเหรียญมันเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะซึ่งมันสามารถเอามาฟาร์มได้ด้วยนะครับ ที่ฟาร์มที่เห็นชัดสุดก็คือตัวของ Raydium นั่นเองนะ Raydium ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งใน Solana ใน chain ของ Solana นะครับ แล้วก็มีการฝากคู่ฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ยที่คุณเห็นอยู่นะ Raydium คู่ SOL อะไรเงี้ยเอาเอาเหรียญ SOL มาคู่กับ Raydium Raydium คู่กับ Serum อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หาดูตัวฟาร์มของเขาเนี่ยนะครับ ก็เอา Raydium คู่ ยู เอส ดี ที ก็ได้นะ เออ ปันผล เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มี liquidity อยู่ สามสิบเอ็ด ล้านเนี่ยครับ เอ พี อาร์ แปดสิบแปด นะครับ นี่คือ เอ พี อาร์ นะ ไม่ใช่ เอ พี วาย นะ ประมาณ แปดสิบแปด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ถ้าคุณชอบเหรียญ Raydium หรือว่า Serum ที่อาจจะยังเพิ่งเริ่มต้น แล้วก็อยู่ใน chain ที่แบบน้องใหม่กำลังซิ่งๆเนี่ย ก็ลองพิจารณาก็ได้นะ ก็ เอ พี อาร์ ถ้าเป็น เอ พี วาย ก็น่าจะประมาณสัก สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ละมั้งครับ ซึ่งราคาของ Raydium เนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมากเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็ยัง sideway ไปต่อนะ อาจจะเหมาะกับการฟาร์มหรือเปล่า ลองพิจารณาดูเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย total value lock ทั้งหมดเนี่ย หรือว่าเงินที่ฝากบน chain ของ Solana เนี่ยนะครับเติบโตถึง หนึ่ง billion ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในทุกโปรเจกต์ของเขานะ ประมาณ หนึ่ง billion นะครับ ซึ่งก็ยังน้อยอยู่ดีนะ เมื่อเทียบกับทางใน Ethereum เนี่ยก็ประมาณเกือบ เอ่อ หนึ่งร้อย billion นะครับเพื่อต่างกันเกิน หนึ่งร้อย เท่านะครับ ซึ่งหากดู ที วี แอล นะครับ ในทุกๆ chain เนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับ chain อื่นๆด้วยนะ จะเห็นว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ อยู่ใน Ethereum นะครับ จากปัจจุบันที่พูดถึงในเดือนเมษอยู่ที่ แปดสิบ billion นะครับ แปดหมื่น ล้านนะครับ ก็คือ แปดสิบ billion นั่นเองนะครับ อยู่ใน chain อันดับสองเนี่ยก็จะเป็น อ่า Binance อ่า Polygon นะครับ Polygon อยู่ สิบสี่ สิบสี่ billion นะครับก็คือ หมื่นสี่พัน ล้านนะครับรองมาก็เป็น Binance นะครับ รองมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Terra นะครับอยู่ที่ สองพัน ล้านนะครับแล้วก็ Solana เนี่ยตอนนี้ก็มาหนึ่ง หนึ่ง billion และ หนึ่งพัน ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นภาพว่ายังต่างจาก Ethereum เนี่ยประมาณสักเอ่อแปดสิบ เท่าเลยนะครับยังยังห่างกันค่อนข้างไกลนะครับและดูที่ Polygon เนี่ยก็ถือว่าเติบโตเร็วนะแต่อย่างว่า Polygon อาจจะมีข้อได้เปรียบนิดนึงนะนั่นก็คือเรื่องของมันมันเหมือนมันเชื่อม Ethereum เลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ภาษาอะไรที่เดียวกันกับ Ethereum มันก็เลยดึงเงินจาก Ethereum ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ Solana เนี่ยนะครับมันเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับหรือว่ามันเริ่มลงตัวเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้การใช้งานคู่ chain Ethereum กับ Solana เนี่ยอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าผลการเติบโตยังยังน่าสนใจนะ ถ้าเทียบกับว่า scalability ของ Solana ทำได้ดีสุดในทุก chain เลยนะครับ อาจจะไปได้มากกว่านี้หรือเปล่า ก็ต้องลองดูกันนะครับ สิ่งน่าจะตามมองอีกตัวหนึ่งนั่นคือการที่ scalability นะครับ scaling solution ของ Ethereum เนี่ยอาจจะมาช้าก็ได้นะครับ ตัว layer สองเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยก็มาช้าตั้งแต่ปีที่แล้วมันคงมาตั้งแต่ปีแล้วถูกไหมครับ การทำ proof of stake เลยหรือทำให้มันเร็วขึ้นเออเนี่ยแต่มันก็ช้ามากๆ เพราะว่ามันคนเยอะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้ายิ่งตัวนี้ออกมาช้าเท่าไหร่เนี่ยนะครับ คนก็จะสนใจตัว Solana มากขึ้น ใช้งาน Solana มากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับแต่ตัวนึงที่เป็นความเสี่ยงของตัว Solana ผมคิดว่าเป็นเรื่องของภาษาครับ อย่างเช่นที่ผมเคยไปดูเนี่ยนะครับทางตัว Ethereum เนี่ยนะครับมันใช้โค้ด Solidity นะครับแล้วก็อย่างเช่น Binance Smart Chain ก็ใช้ Solidity เหมือนกัน Polygon เนี่ยก็ใช้ Solidity เหมือนกันนะครับแล้วก็รันด้วย อี วี เอ็ม หรือว่า Ethereum Virtual Machine นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยพวก DApp เนี่ยหรือ Decentralized Application เนี่ยครับเขาก็สามารถย้ายไปง่ายไงเออย้ายไป Polygon ง่ายถูกไหมเขาใช้ก็คือ Copy ไปเลยอ่ะ Copy โปรเจกต์เจ๋งๆใน Ethereum เนี่ยเช่น Uniswap เนี่ย Copy ไปวางเลยนะครับ Copy Pancake ไปวางได้เลยเพราะว่าภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นการเติบโตใน บี เอส ซี เนี่ยหรือว่าทาง Polygon เนี่ยมันต้องเร็วกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันก๊อปไปวางถูกไหมครับภาษาเดียวกันรันเดียวกันเลย แต่ที่จริงเนี่ยตัวของ Solana เนี่ยใช้ภาษาอื่นนะครับนั่นก็คือภาษาพวก C แล้วก็ Rust นั่นเองนะครับเนาะนั้น Dev เนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยกว่านั่นแหละนะการที่ย้ายโปรเจกต์จาก Ethereum เนี่ยก๊อปโค้ดไม่ได้ต้องเขียนใหม่นะครับแล้วก็มีคู่แข่งอย่างเช่นพวก Ethereum สองจุดศูนย์ หรือ Layer ทู ของพวก Binance Smart Chain เองก็เช่นเดียวกันครับ ประกอบไปทั้งเนี่ยตัวของ Binance Smart Chain เองเนี่ยก็มีโปรเจกต์กว่า เจ็ดร้อย โปรเจกต์แล้วนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วก็โตเร็วเนาะก็ไม่รู้ว่าคนอาจจะใช้ Binance จนชิน หรือไม่อยากไป Solana แล้วหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะส่วนตัวนะ คือ Binance เนี่ยยังมีข้อจำกัดเยอะมากเพราะว่า fork มาจาก Ethereum ถูกไหมครับ แล้วก็ปัญหาที่ Ethereum เจอยังไง Binance มันเจออยู่แล้วนะครับจนกว่า Layer สอง จะมาให้ให้ก๊อปต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เห็นว่า Binance เองก็เริ่มจะติดขัดสเกลอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยนะต่อให้ user friendly ที่ Binance เนี่ยมันจะดูดีนะ แต่ถ้ามีตัว scalability ที่มาเนี่ยนะครับในส่วนของ Solana เนี่ยมันมันมันคนละโลกเลยครับเอ่อ Binance มัน ที พี เอส หนึ่งร้อย ใช่ไหมตัวนี้มัน ห้าหมื่น นะครับ ต่างกัน ห้าร้อย เท่าเลยครับ แล้วต้องอย่าลืมว่าการที่โค้ดเนี่ยมัน Copy ไปลง Solana ไม่ได้เนี่ยนะครับ หลายคนบอกเอ้ยมันแย่จังเลยมันย้ายยากนะครับ แต่ผมมองอย่างนี้นะ ผมมองต่างนะ ผมมองที่ว่าตอนนี้เนี่ยหมายความว่า Dev เนี่ยนะครับหรือว่าโค้ดหรือโปรเจกต์เนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับนั้นคนที่จะไป ใน chain Solana จริงๆเนี่ยก็ต้องตั้งใจต้องเขียนโค้ดใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันยังเป็นพื้นที่ที่ยังมีการเติบโตใหม่ๆรออยู่หรือเปล่าอันเนี้ยนะอยากเชิญชวนให้มองนะครับเพราะว่าถ้ามันเร็วกว่าจริงๆเนี่ยเหมือนตัว Polygon เนี่ยมันเร็วกว่าจริงๆแล้วมันใช้งานได้ง่ายกว่าเนี่ยมันก็ถูกไหมก็ไปลงได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรไงแต่ถ้า Solana เนี่ยมันใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่เติบโตในอนาคตรออยู่ก็ได้ครับอันก็สรุปโอกาสและความเสี่ยงนะครับหนึ่งก็คือโอกาสนะก็เร็วที่สุดแหละนะครับเร็วสุดถูกสุดในด้านเทคนิคนะครับในด้านทุก chain เลยนะครับ ecosystem เนี่ยยังโตได้อีกเยอะนะครับยังมีโปรเจกต์ใหม่ๆกำลังรออยู่นะครับแล้วก็ถ้าระยะสองเนี่ยของ Ethereum มาช้าเนี่ยนะครับได้กินแน่นอนนะและผมจะเสริมอีกตัวหนึ่งคือว่า Solana ไม่ทำเพื่อฆ่า Ethereum นะทำมาเพื่อเชื่อมกันนะครับถ้า chain สอง chain นี้มี bridge มีสะพานที่เชื่อมต่อใช้งานอย่างคล่องแคล่วเนี่ยเหรียญ ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที ที่เป็น stablecoin เนี่ยไปมาสะดวกได้สอง chain แล้วเนี่ยผมว่าไม่แน่นะครับเหมือนต่อท่อที่น้ำมันไหลไปหากันได้เนี่ยแล้วเงินใน Ethereum มันอยู่ที่มันแปดสิบ billion นะครับตอนนี้จะถึงร้อยแล้วมั้งนะครับไม่รู้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะประมาณร้อย billion นะก็คือมันแสนล้านนะครับอยู่ที่ Solana เป็นแค่หนึ่ง billion แค่พันล้านเองครับถ้าเงินแสนล้านจะไหลไปสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็น่าโตได้อีกเยอะเลยนะครับส่วนความเสี่ยงก็เป็นภาษาที่ใช้เขียนนั่นเองนะครับก็ไม่เหมือนกับพวกนี้ก็ copy ไปยากนั่นแหละครับคู่แข่งก็จะเป็นพวก Ethereum สองจุดศูนย์ Scaling ของสอง Layer สองของ Binance อะไรกันต่างๆนานานะครับซึ่งท่านก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสตัวหนึ่งเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับทั้งตัว chain เองทั้งโปรเจกต์ตัว DeFi ตัว Exchange Exchange ของมันเองก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมสังเกตเลยว่าเฮ้ย Exchange ของพวกใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการตั้งรับซื้อรับขายเหมือนกับ Binance ได้แล้วนะแปลว่าในโลก DeFi เองเนี่ยไม่ต้องเอาเงินเข้า Exchange อีกแล้วนะครับไม่ต้องเข้าไปใน Exchange แล้วก็ไปรอขายนะเพราะว่าตั้งราคาขายที่ DeFi ได้เลยแล้วก็ได้คุณสมบัติของความเป็น Decentralized ด้วยถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับก็สรุปนะครับเป็น chain หนึ่งที่มีความโดดเด่นเรื่องของ scalability นะครับอย่างที่ทาง Delphi บอกว่าทุก chain จะมีจุดแข็งของตัวเองขอให้จับจุดแข็งของตัวเองได้และดีที่สุดในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยแค่นี้ก็มีคนใช้แล้วนะครับจุดแข็งที่บอกถูกและเร็วสุดอ่ะมันก็น่าใช้เหมือนกันถูกไหมฮะแต่จะเก็บความมั่งคั่งก็ไปชน Ethereum แล้วเขาทำ bridge เชื่อมต่อไว้อยู่แล้วเนี่ยและความที่มันขนาดมันเล็กมากเมื่อเทียบกับที่อื่นเนี่ยนะเป็น chain แบบไกลๆเลยนะครับยังมีไซส์ห่างจาก Ethereum มันแปดสิบเท่าเนี่ยการเติบโตก็ยังได้อยู่และยังไม่มี dev อะไรมาลงไม่มีโปรเจกต์ลงเยอะเท่าไหร่เพราะว่าการเขียนโค้ดมันยากแต่ถ้าเออมันพิสูจตัวเองได้แล้วเนี่ยนะครับแหมน่าจะเติบโตได้และมี tokenomics ในการ burn ชัดเจนการถือเหรียญเขาก็เป็นการลงทุนได้แล้วเอาเหรียญเขาไปฟาร์มก็ได้เหมือนกันก็ลองดูว่าจะเป็นมุมแบบไหนนะครับและนี่คือหนึ่งใน research ในห้องเรียนนักลงทุนนะครับถ้าคุณสนใจเนี่ยอยากจะรู้โปรเจกต์ต่างๆนานาที่มันเกิดใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับพร้อมทั้ง research หรือข้อมูลแบบ insight เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุนได้ในช่องข้างล่างนี้ได้เลยเพียงแค่เดือนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็หวังจะเข้ามาร่วมการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็ทำให้การลงทุนของคุณเนี่ยแม่นยำขึ้นด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.